สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของดาวโจนส์ วี ไอ พี นะคะ ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน หกห้า เนาะ ตัวเด่นก็คือ สอง กับ ห้า ตัวรองก็คือ สาม กับ หก นะคะ สอง ศูนย์ สอง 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 สี่ สอง ห้า สอง หก สอง แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า เก้า ต่อท้ายด้วย ห้า ห้า เลขเบิ้ลนะคะ สอง สอง ห้า ห้า สาม สาม หก หก เด้อ สาม กับ สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม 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 ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า หก ศูนย์ หก สอง หก สี่ หก แปด หก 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 แปด สอง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง ห้า เจ็ด หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง เก้า สาม สาม ห้า เก้า เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ มันมาแนวแนวเลข เลขคี่ สามตัวก็สอง เลขไขว้นะคะ สอง สอง ห้า ห้า สอง สอง สาม สาม สอง สอง หก หก สอง หก ห้า ห้า หก นะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นดาวโจนส์ เช้าวันที่สามสิบตัวเด่นก็คือศูนย์กับสามตัวรองก็คือหนึ่งกับสี่ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้า สาม เจ็ด สาม เก้า หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ ศูนย์ สี่ สอง สี่ ห้า สี่ เจ็ด สี่ เก้า สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ หนึ่ง สาม สาม ศูนย์ สาม สี่ เก้า สาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ห้า สาม หนึ่ง ห้า เนาะ จับคู่ซื้อ สาม ศูนย์ ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม สี่ สี่ สาม สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อ จับหันเอาเด้อ วันนี้ให้เอาดาวโจนส์เช้านี้ขึ้นไปซื้อดาวโจนส์ วี ไอ พี ด้วยเด้อ เอาดาวโจนส์ วี ไอ พี มาซื้อตรงนี้ด้วยนะ มีความคิดว่ามันจะสลับกันออกวันนี้ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ เราลงไว้ที่ช่องวุ้นเส้นพารวยอีกอันนึงเด้อ เพราะว่าเรา ลองทำอีกสูตรหนึ่งเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้งสองแนวทางนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ให้กับช่องน้ำเพชรพารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ